1 มีนาคม ซ้ายมือฤทธิศักดิ์ลูกพระบาทขวามือแสนคม ภ.พิสุทธิ์126 ปอนด์ที่เวทีราชดำเนิน กางเกงแดงนะครับฤทธิศักดิ์ลูกพระบาทอายุ19 ปีครับมวยจากพระพุทธบาทสระบุรีน้ำเงินนั้นมวยจากกระบี่นะครับ กางเกงน้ำเงินนี่เรียนอยู่คณะรัฐศาสตร์รามคำแหงปี 4 แล้วนะครับอายุ 24 ปีกางเกงแดงนั้น 19มีคุณเฉลิมนวานุเคราะห์ครับโปรโมเตอร์วันนี้แล้วก็เป็นคนตีระฆังด้วยครับ ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นกรรมการเฉลิมประหยัดทรัพย์ครับ สูงเท่ากันครับ166 เซนติเมตร กางเกงแดงนี่เป็นศิษย์รักของคุณน้อยลูกพระบาทครับ น้อยวุฒิโสภากร ขึ้นมาก็ยัง เล่นกันเบาๆไว้ก่อนครับขึ้นมานี่ผู้ชมให้กางเกงแดงได้เปรียบ 5-4 วางเอาคนละดอก ไม่แรงครับ สะกิดสะกิดกันก่อน เรียกว่ามาทักทายทำความรู้จักกันก่อน วางเบาๆนิ่มๆทีครับฤทธิศักดิ์และถีบยันไปแบบแผ่วๆนี่ผู้ชมเป็นสุภาพสตรีชาวญี่ปุ่นนะครับ ก็หนักไปทางกำลังภายในครับยังเล่นกันไม่แรง กางเกงแดงนี่ดาราคนโปรดนี่พี่ตู้สรัญยูครับ แล้วก็ดาราสาวก็ชอบลลิตาตอนนี้คุณหมิวไปเรียนที่อังกฤษ นักร้องคนโปรดชอบมาชาตอนนี้ดอกไม้กับขนนกนี่กำลังวางแผงอยู่พอดีครับ มาชาร้องคู่กับพี่เบิร์ต มาชานี่พูดถึงความเป็นนักร้องนี่พูดเสียงไม่ไพเราะแต่ว่าตอนร้องเพลงนี่ไพเราะเหลือเกินครับ เสียงนี่เหมือนมีแก้วอยู่ในเสียงเลยครับเสียงใสเสียงแปลก นี่เป็นยกที่หนึ่งครับ กางเกงน้ำเงินดาราคนโปรดที่ชอบลิขิตก็ต้องเสลาดาลันครับลิขิตพี่แดกนะครับ ลิขิตเอกมงคลนักร้องชอบเพ็ญพักไม่ทราบว่าชอบเสียงหรือว่าชอบรูปร่างชอบหุ่นกันแน่ครับชอบเพ็ญพัก เพ็ญพักนี่ว่ากันว่าสาว 3,000 ปีครับ จะ40อยู่แล้วแต่ยังเป็น40ยังแจ๋วครับยังสวยไม่ส่าง ก็เคลียร์กันไปเคลียร์กันมาคุยเรื่องดารากันไปก่อนนะครับมวยยังหนักไปทางกำลังภายใน กำลังภายนอกก็เคลียร์มวยไทยยุคโลกาภิวัตน์ก็อย่างนี้ครับ 1-2 นี่ก็หนักไปทางกำลังภายใน ดูภาพช้าอีกทีครับยกที่หนึ่งวางขวาทีหนึ่งจับแล้วเขี่ยข้างล่างโหนเชือกแล้ววางขวาแหมนี่นะครับหนักที่สุดแล้วสำหรับยกหนึ่ง ยกที่สองครับราคาก็ยังเหมือนเดิมครับกางเกงแดงคือฤทธิศักดิ์ได้เปรียบ 5-4 ชมกันต่อครับยกที่สอง มวยคู่นี้น็อกกันยกสามนะครับ น็อกอย่างไรเดี๋ยวดูครับ เรียกว่า ภาษามวยบอกว่าคู่นี้นี่ แวบเดียวครับโอ้ยลูกนี้ดันเข้าไปแหมหงายหลังขาอ่อนโดนหน้าอกโอ้โหเป็นยกห้าชิงดำนี้เลิกเลยครับลิเกเลิกเลยแบบเมื่อกี้นี้ นี่ยังโชคดีครับเป็น 1-2 นี่กรรมการไม่ค่อยให้คะแนนครับ บางทีต่อยกันเกือบตายครับ 1-2 กรรมการก็ไม่ให้คะแนนให้เจ้ากันนักมวยพศนี้ก็เลย 1-2 นี่เคลียร์กันต่อสู้กำลังภายในกันเพราะว่ารู้ว่าเล่นกำลังภายนอกนี่เหนื่อยเปล่ากรรมการไม่ค่อยให้คะแนน ถามว่าเป็นเพราะอะไรบอกตอบไม่ได้เขาให้กันอย่างนี้ ก็เคลียร์กันครับดันวางแหมจะเล่นของสูงเลยครับฤทธิศักดิ์ นี่เป็นยกที่สองครับมวยคู่นี้น็อกกันยกสามแล้วน็อกแบบ บอกไม่ได้ครับบอกแล้วเดี๋ยวหมดสนุก แต่ว่าต้องจับตาครับเอาครับเคลียร์กันเททิ้งแล้วเตะตามน้ำไปอีกทีหนึ่ง เริ่มจะแรงกันแล้วครับปลายยกสองเริ่มแรงแล้วเหงื่อเริ่มซึมแล้วตอนนี้ เคลียร์เอาละครับเตะลมไม่ได้คะแนนครับเตะลมเนี่ย ขยับหลอกแหมขยับทำท่าจะเตะเป็นต่อย กางเกงแดงนี่มาจากค่ายลูกพระบาทนะครับเป็นมวยที่แหมว่ากันว่าถ้าเหลี่ยมเข่าแล้วก็ท้าทั่วโลกครับลูกพระบาทนี่ครับแทงให้ดูซะเลยครับ ยังสอดในแต่งตัวกันอยู่ยังไม่ได้ครับกางเกงแดงนี่ตอนชกมวยภูธรนี่แหมใช้ชื่อนี่ไม่เป็นมงคลเลยครับชื่อขนมหวาน แหม ชกมวยชื่อขนมหวานก็น่ารับประทานเลยครับ เมื่อก่อนนี้ขนมหวานลูกพระบาทครับพอเข้ากรุงเทพก็เป็นฤทธิศักดิ์ลูกพระบาทแหมให้มันมีฤทธิ์มีเดชมีสีกันหน่อย หมดยกที่สอง มวยสมัยก่อนนี่20 ปี 30 ปีที่แล้วนี่การตั้งชื่อนี่เขาต้องอ้าวแม่ลูกนี่ผลักเสียหลักเตะหน้าอก ก็ต้องตั้งให้มันน่าเกรงขามครับมีฤทธิ์มีเดชมีสีสมัยนี้แหมก็ตั้งกันซีซัวพระไปเลยครับขนมหวานอย่างนี้แหม เรียบร้อยงามเนตรชื่อนักมวยพศนี้นี่มัน สวยเหลือเกินดูไม่ออกครับฟังบางทีฟังแต่ชื่อนี่คิดว่าเป็นนางงามแท้จริงเป็นนักมวย ยกที่สามครับกางเกงแดงได้เปรียบ 5-3 แล้วนะครับอย่ากระพริบตาครับท่านผู้ชมครับมวยคู่นี้น็อกกันยกนี้แล้วก็น็อกกันแบบ บอกไม่ได้ครับต้องดูครับบอกไม่ได้บอกแล้วเดี๋ยวจืด อย่ากระพริบตาครับเอาละครับกางเกงแดงนะครับฤทธิศักดิ์มวยค่ายลูกพระบาทกางเกงน้ำเงินนั้นแสนคมมวยจากกระบี่ อ้าวครับกวาดข้างล่างที่เสียหลักลงไป อย่ากระพริบตานะครับกางเกงแดงเป็นต่ออยู่ 5-3 แสนคมเดินแล้วครับวางโอ้โหโดนเตะตามอีกทีหนึ่งโดนอีกทีหนึ่งต้องระวังครับหมัดแหมอัปคัตสีโอ้ยลูกนี้หล่นไม่หล่นหล่นไม่หล่นโอ้ยลูกนี้หล่นเลยครับเป็นต่ออยู่ 5-3 กรรมการชี้ครับผม4 5 6 7 8ท่านผู้ชมอย่ากระพริบตาครับอย่ากระพริบตามวยคู่นี้อะไรเกิดขึ้นเอาละครับแสนคมพยายามฟันศอก ดันออกไปครับไม่ให้กอด แม่ฤทธิศักดิ์ก็กอดครับอู้ไว้ก่อนครับไม่ไหวแล้วยังมึนอยู่พยายามจะเข้ากอดจะกอดกอดให้ได้ครับจะอู้ไม่ให้กอดครับจะต่อยแล้วครับแสนคมได้นับไปแล้วต่อยอีกแล้วครับล็อกไว้แล้วยังมึนอยู่บวกเหมือนกันเอาแล้วครับยุ่งแล้วครับเอาแล้วครับบวกแล้วครับเอาฟื้นแล้วครับบวกหมัดกระสอบเจอกันแล้ว ล็อกเอาไว้ฤทธิศักดิ์ ปล้ำเอาแล้วครับแสนคมก็ปล้ำ 5-1 แล้วนะครับกางเกงน้ำเงินได้เปรียบครับตอนนี้หลังจากเป็นรอง 5-3 ได้นับทีเดียวกลายเป็นต่อ 5-1 แล้วครับ อย่ากระพริบตานะครับกางเกงน้ำเงินขณะนี้เป็นต่อ 5-1 มวยคู่นี้น็อกกันที่นี่ครับยกนี้เอาละครับฤทธิศักดิ์ฟื้นเดินแล้วครับต่อยขวาเอาแล้วบวกหล่นลงไปกับการนับ2 3 4 5 6 7 8 9 10เลยครับโอ้ยได้นับแล้วถูกน็อกครับดูสิครับ โอ้โหเป็นไปได้ยังไงครับพลิกล็อก ระเนระนาดเลยครับ กางเกงน้ำเงินครับได้นับเขาก่อนเป็นต่อ 5-1 และอีกอึดใจเดียวครับถูกน็อกเลยครับ มวยคู่นี้สงสัยต้องมีล้างตากันแน่นอนครับดูก็เป็นไปได้ดูนะครับกางเกงแดงก็โดนก่อนนะครับ โดนนับก่อน นับ8เป็นรองถึง 5-1 ดูนะครับ อัปเปอร์คัตไม่โดน ลูกนี้สิครับโดนอีกทีหนึ่ง2แล้ว3หล่นเลยครับ3ทียืนไม่อยู่แล้วครับกรรมการนับถึง8ชี้เข้ามุมครับ4 5 6 7 8ครับหลังจากนั้นก็พยายามจะกอดเขาแล้วครับยังมึนอยู่วิ่งเลยครับแสนคมจะชาร์จ แล้วก็โดนบวกครับเต็มเต็มครับบวกขวาตรงครับเตะขวาต่อยขวายังไม่เท่าไหร่ลูกนี้ครับ บวกกันเต็มๆเลยครับ นับถึง10เลยครับดูคนถูกนับกลายเป็นชนะน็อกมาได้ครับดูครับในยกเดียวกันนั่นเอง8 9 10ลูกนี้ กระเป๋าฉีกไปตามๆกันครับ ดูอีกครั้งนะครับ ขวาตรงลูกนี้ เต็มเต็มเลยครับ